สวัสดีครับผม สินค้าเป็นชุดแท่นปลั๊ก 2U นะครับ เป็นแท่นปลั๊ก 2U แล้วก็ เป็น ปลั๊กรุ่น 3 เฟส เป็นแท่นปลั๊กรุ่น 3 เฟส ในการใช้งานนะครับผม แล้วถ้าลูกค้าก็ส่วนมากก็จะเอาไป ติดตั้งเข้ากับตู้ rack ของแท่นเครื่องเสียงนะครับผม ก็จะมีการใช้เครื่องเสียงแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน ก็จะมีการวางแท่นเครื่องเสียง 3-4 แท่นขึ้นไป ตัวนี้เอาอยู่นะครับผม ครับเป็นอุปกรณ์แท่นปลั๊ก แล้วก็โซนด้านหลังนะครับโซนด้านหลัง อันนี้ต่อไฟใช้งานการใช้งานไฟ 3 เฟส ครับ การ ต่อปลั๊กก็จะมีนะฮะโซนด้านหลังก็จะมี สีขาวนี่จะเป็น L1 นะครับ สีเหลืองก็จะเป็น L2 สีเขียวก็จะเป็น L3 นะครับผม ก็แท่นกล่องปลั๊กในความยาวอยู่ที่ เขาเรียกว่าความลึกอยู่ที่ 16 นะครับผม ความลึกอยู่ที่ 16 ส่วนหน้าก็จะเป็นหน้า 2U นะครับผม หน้า 2U แล้วก็จะมีลูกยางฐานรองนะครับ ใครที่เอาไปใช้ใส่กับตู้ rack ก็ถอดลูกยางออก ลูกยางจะอยู่โซนด้านล่าง เห็นไหมลูกยางรอง ส่วนลูกเบเกอร์ก็จะเป็นABB นะครับ ABB ครับผมมีก็หลอดแสดงสถานะ L1 L2 L3 power plug 3 เฟส ครับผม แล้วก็ออกแบบให้ เวลาเราเปิดฝามาจะไม่ล้นจะพอดีอยู่กับตรงนี้นะครับ การออกแบบสินค้า โซนด้านในก็จะเป็นสายเบอร์ 6 เบอร์ 6 ครับผมในการ wiring เป็นสายเบอร์ 6 ในการ wiring นะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ แข็งแรงทนทานตัวนี้ไปถึงท่านลูกค้าก็ถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ก็ยึดเข้ากับตู้ rack ได้เลยนะครับผมอันนี้เรา ก็จะติดไปให้ด้วย ติดไปให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงมาก วางของทับได้นะครับ แข็งแรงทนทานวางของทับได้ ไม่กองแกงนะครับ ขอบคุณท่านลูกค้าสั่ง 4 ชุด พร้อมสายนะครับ พร้อมสาย สายก็จะเป็นกองชุดนี้นะครับ เป็นสายเบอร์ถ้าลูกค้าเอาไปใช้ในระยะทางค่อนข้างจะไกลนะครับ ผมก็เลย ต้องใช้สายเบอร์ 10 อันนี้ความต้องการของท่านลูกค้านะครับ ใช้สายเบอร์ 10 แล้วก็ส่วน ตัวนี้จะเป็น หัว wiring เข้ากับ ตู้ ครับผม ตู้แท่นปลั๊กนะครับ wiring แล้วก็ต่อเข้ากับแท่นเครื่องเสียงแต่ละชุด rack แท่นนะครับผมว่าต้องการ wiring แบบไหน อันนี้สายเบอร์ 10 เข้ากับหัว 32 นะครับผมใครอยากได้ก็แจ้งได้นะครับ ข้อดีก็คือสามารถที่จะรองรับกระแสได้สูง แล้วก็จ่ายกระแสได้นิ่งเสถียรเพราะว่าส่วนมากต่างประเทศจะใช้สายเบอร์ 10 นะฮะบางท่านก็จะใช้สายเบอร์ใช้สายสีขาวนะฮะสีเทาแล้วก็ในการใช้งาน wiring สายสีเทาก็ดีสายสีดำก็ดีนะครับผมส่วนนี้จะเป็นทายาสกินะครับตอนนี้ราคาค่อนข้างจะพุ่งสูงมาก ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะครับผมครับ ครับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับผมแล้วก็ติดต่อสั่งซื้อได้ ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม